ครับสวัสดีครับเมื่อ เวลาประมาณทุ่มหน่อยๆก็ธอส.นะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์ในแฟนเพจของเขานะครับว่า เขาได้ขยายเวลา การพักชำระนะครับจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูนะครับว่า มาตรการใดบ้างนะครับที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ตัวนี้นะครับแล้วก็แต่ละมาตรการเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ ประมาณกี่เดือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับก็คือขยายเวลาอัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่เข้ามาตรการแล้ว 7 มาตรการนะครับสำหรับใครที่เคยลงทะเบียนไปแล้วอันนี้นะครับ แล้วก็เปิดลงทะเบียนใหม่นะครับ จะอยู่ฝั่งเขียวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งน้ำเงินกันก่อนนะครับ ฝั่งน้ำเงินคนที่จะได้สิทธิ์ก็จะเป็นโครงการแรกนะครับอันนี้โครงการแรกของธอส.ก็คือมาตรการช่วยเหลือ ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบนะครับก็คือกลุ่มอาชีพที่ เป็นพนักงานโรงแรมอะไรที่เคยลงทะเบียนไปแล้วนะครับเป็นไกด์นำเที่ยวอะไรอย่างนี้ ในมาตรการที่1และ2และนี่ครับอันนี้คือส่วนมากแล้วคนจะลงทะเบียนที่โครงการธอส.ช่วยคนไทยร่วมสร้างชาตินะครับ เขาก็ได้ออกมาตรการมาทั้งหมด8มาตรการนะครับ แต่คนที่ได้สิทธิ์ ขยายเวลาก็จะมีนี่นะครับมาตรการที่1นะครับ จากเดิมนะครับเขาบอกว่าพักชำระเงินต้น3เดือนนะครับ และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยนี่ จาก ที่ได้รับสิทธิ์3เดือนนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาจนถึง1ตุลาก็จะเพิ่มไปอีก4เดือนนะครับอันนี้ก็คือได้รับเพิ่มอีก4เดือนนะครับสำหรับ มาตรการที่1ในโครงการช่วยคนไทยร่วมสร้างชาตินะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นมาตรการที่3นะครับพักชำระเงินต้น6เดือนนะครับ อันนี้สิทธิ์แรกได้6เดือนเขาเพิ่มมา เป็น1ตุลาก็จะได้เพิ่ม อีก1เดือนนะครับ สิทธิ์ตัวนี้ ที่ผม พูดว่าเพิ่มอีกกี่เดือนอย่างนี้เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเราได้รับสิทธิ์ครั้งแรกก็ เดือนเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เริ่มนับเดือนเมษายนเป็นเดือนแรกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาถึงมาตรการที่4นะครับจากพักชำระเงินต้น6เดือน ก็จะเป็น เพิ่มได้เพิ่มอีก1เดือนนะครับสำหรับมาตรการที่4มาตรการที่5เนี่ยยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายมาตรการที่5ให้ฟังนะครับ ต่อมาเป็นมาตรการที่6นะครับ ครับมาตรการที่ 6 นี่ก็คือพักชำระเงินต้น 4 เดือนและก็ดอกเบี้ยนะครับ พักชำระทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ แล้วก็ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานด้านสาธารณสุขนะครับ อันนี้จากเดิมได้ 4 เดือนก็จะเพิ่มมาอีก 3 เดือนนะครับ และสุดท้ายนะครับ มาตรการที่ 8 นะครับ มาตรการที่8เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่เคยลงมาตรการที่ 1 2 3 4 และ 6 แล้วก็อยากจะพักทั้งต้นและก็ดอกเบี้ยนะครับ อันนี้คือ มาตรการล่าสุดที่ออกมา อันนี้ก็จะได้เพิ่มนะครับ จาก ที่จะได้ 3 เดือนนะครับ ก็คือปกติก็จะได้รับสิทธิ์ในเดือน พฤษภา แล้วก็มิถุนา แล้วก็กรกฎาก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ 3 เดือน ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก 3 เดือน จนถึงตุลาเลยนะครับ มาตรการที่ 8 นี้ก็ทั้งต้นทั้งดอกเลยนะครับ ยาวเลยจนถึง 1 ตุลานะครับ สิทธิ์นี้น่าจะพิเศษสุดแล้วนะครับสำหรับมาตรการที่ 8 ส่วนมาตรการที่ 5 นะครับ ไม่ได้อยู่ใน โครงการขยาย ที่เขาได้เขียนไว้นะครับ เพราะว่ามีแค่นี้ แต่ก็มี คนเข้าไปถามหลายคนอยู่นะครับ ว่ามาตรการที่ 5 สรุปแล้วเป็นยังไงครับ ก็มี ธนาคาร เพจของธนาคารธอส.ของจังหวัดอุบลนะครับ เขาก็มาตอบว่าได้รับสิทธิ์เหมือนกัน แต่อันนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับ สำหรับมาตรการที่ 5 ถ้ามีรายละเอียด อะไรเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ ผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับ แต่ในเบื้องต้นที่เงื่อนไขที่เขาได้เขียนมายังไม่มีมาตรการที่ 5 นะครับ เดี๋ยวถ้ามีการเคลื่อนไหวยังไงสำหรับมาตรการที่ 5 เดี๋ยวผมจะรีบมาแจ้งเลยนะครับ ครับต่อมาเรามาดูฝั่งเขียวกันบ้างนะครับสำหรับฝั่งเขียวก็คือคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยก็เขาก็เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ก็เลือกเอานะครับสำหรับโครงการธอส.ช่วยคนไทยร่วมสร้างชาตินะครับเขาก็เปิดให้ลงทะเบียนตอนนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมด 4 มาตรการนะครับ ระยะเวลาลงทะเบียนก็มีอยู่ฝั่งขวานี่นะครับลองอ่านและก็ศึกษาดูสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ถ้าเกิดเราลงทะเบียนผ่านปุ๊บเราก็จะได้รับสิทธิ์จนถึง สิ้นเดือนตุลาเลยนะครับ ช่องทางการลงทะเบียนก็นี่นะครับมีทั้ง LINE แล้วก็ แอปพลิเคชันของธนาคารธอส.เองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ